ตาย เออเจ้าพวก Skibidi หน้าโง่นี่ก็มากันเยอะจังเลยเนี่ย อืม เพิ่งได้ฆ่าแค่ตัวเดียวเอง ไม่ค่อยสนุก นั่นไงมีอีกตัวมาแล้ว ยาปูส Skibidi บิดีดมดมเย็ดเย็ด Skibidi บิดี ร้องซะดังเลยเนี่ย โยนกล่อง กล่องนี้ก็ทนเหมือนกัน ไม่ค่อยทนมากหรอก อืม โอเค อีกแล้วเหรอคนนี้มาล้อมเลยนะเนี่ย เออ Skibidi ดมดมดมเย็ดเย็ด Skibidi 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 ดมดมดมเย็ด Skibidi ดมดมดมเย็ดเย็ด Skibidi ดมดมตีตี Skibidi ดมดม ไปทางโน้นซะ ก็มาเยอะจริงเลยมาเยอะคนนี้มาเต็มเลยเนี่ย ปื Skibidi ดมดมดมเย็ดเย็ด Skibidi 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 ดมดมดมเย็ดเย็ด Skibidi ดมดมเย็ด ไปตายซะเถอะ เอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมหัวฉันหาย นั่นไงหัวฉัน ต้องไปหยิบหัวมาใส่แบบ ใส่หัวได้แหละมาอีกแล้วเหรอไอ้พวก Skibidi Toilet Skibidi ดมดมดมเย็ดเย็ดโปรดติดตามตอนต่อไประหว่างการสู้